สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องคุณยายหนูจันทร์ Family จ้า พี่น้องชมบรรยากาศยามแลงทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิมจ้า พระอาทิตย์จะตกดินเลยจ้าพี่น้อง เก็บภาพวิวสวยๆยามแลงฝากพี่น้องนะจ๊ะเนาะ ช่องคุณยายหนูจันทร์ Family จ้า เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปเถอะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเพื่อความบันเทิงแก้เหงาคลายเครียดไปเถอะแล้วเนาะ ตามเขาไว้เลยมาเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ตามเขาหน้าปังไว้ พระอาทิตย์ติตกดินแล้วจ้า ไปกันเลยจ้าพี่น้องชมกันเลยจ้า เก็บภาพกลางทงไห้ทงหน้าพี่น้อง ฝากพี่น้องคือเก่าจ้ะ มาไห้มาหน้าคือเก่าจ้า มาไล่มานาเหมือนเดิม เลาะทงไห้ทงหน้าคือเก่า กับบรรยากาศยามแลง หาโมงกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว แดดส่องตาเลยพี่น้อง แดดส่องตาแดดส่องตาจ้า พระอาทิตย์สวยงามมากจ้ะพี่น้อง พระอาทิตย์สวยงามมากจ้า ทางนี้เพิ่นหว่านก่อนข้าวงามเลยพี่น้อง ยายหนูจันทร์หว่านรุ่นหมู่จ้า หว่านรุ่นหมู่หว่านรุ่นหมู่ หว่านรุ่นหมู่ก็บ่ทันงามปานหมู่พี่น้อง บ่ทันเขียวอยู่หว่านปุ๋ยก็บ่ทันเขียว เขาก็ห่างห่างมันน้อยๆอยู่พี่น้อง ทันได้หว่านปุ๋ยได้ พี่ทางพี่จะงามพี่น้องเพิ่นหว่านปุ๋ยแล้ว ทางพี่จะงาม หว่านปุ๋ยแล้วก็บ่ทันขึ้นมันห่างเนาะ ต้นยาวต้น เมื่อวานก่อนหว่านปุ๋ยแล้วก็เขียวดี คลองน้ำเฮาพี่น้อง คลองน้ำคลองน้ำ เก็บภาพพระอาทิตย์ตกดินไปฝากพี่น้องนะจ๊ะเนาะ สวยๆงามๆ คลองน้ำคลองน้ำ เขาน้อยๆอยู่พี่น้อง เขาน้อยๆอยู่ หว่านปุ๋ยบ่ทันขึ้นจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันได้อจ้า สวัสดีจ้า